อ๋อ คุณยยุ้ยถามรบกวนสอบถามคุณพัฒได้ไหมคะว่าคุณพัฒไปปฏิบัติธรรมที่ไหนคะอ๋อ คือเริ่มแรกเดิมทีเลยนะคะเล่าประวัติ เริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ยพัฒน่ะ ปฏิบัติอยู่ที่วัด ใกล้บ้านเลยค่ะไม่ได้ไปไกลไม่ได้ไปไกลเลยคือ แรกเริ่มเดิมทีตั้งเจตนาว่าจะไปที่ วัดอัมพวันสิงห์บุรีก็คือจะไปปฏิบัติ กับหลวงพ่อจรัญอันนั้นคือตั้งเจตนาไว้นะคะเพราะว่าพัดได้หนังสือหลวงพ่อจรัญมาเล่มหนึ่งนะแล้วก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือของท่านแล้วหลวงพ่อจรัญนะท่านก็พูดเรื่องของกรรม ท่านก็พูดเรื่องของกรรมซึ่ง ในชีวิตที่ผ่านมาของเราอะเราก็เจอภาวะเขาเรียกว่าเจอภาวะที่ เราแบบหนักหนาสาหัสของชีวิตคือหมายความว่าพ่อแม่เราเสียตั้งแต่เราอายุยังน้อยอะไรเงี้ยเราก็ใช้ชีวิตแบบด้วยการดูแลตัวเองสร้างทุกอย่างอะไรมาด้วยตัวเองสู้มาด้วยตัวเองสู้มาด้วยสองมือสองขาของตัวเองแต่ว่าในชีวิตไอ้ที่มันเคยทุกข์มาแล้วเนาะ ความทุกข์เหล่านั้นคือมันผ่านไปแล้วคือเราเลยจุดในการที่เราแบบจะอยู่กับความทุกข์ในสิ่งที่เราผ่านมาแล้วไงคะพอถึงในช่วงวัยหนึ่งอะที่อยู่ดีๆเราก็ ด้วยความที่พัฒนามีพื้นฐานในเรื่องของการสนใจในเรื่องธรรมะมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสแล้วเราก็ออกหลงทางออกมาอยู่กับโลกี <laughs> หมายความว่าทั้งเรียนหนังสือทั้งหน้าที่การงานนะมันก็เลยทำให้เราห่างวัดห่างการปฏิบัติแล้วพอช่วงวัยหนึ่งเราผ่านทั้งเรื่องราวของ สูญเสียพ่อแม่เรื่องราวที่เราแบบสูญมีความรักผิดหวังจากความรักใช่ไหมคะเราทำงานอะไรเงี้ยเราทำงานผิดหวังจากการทำงาน ก็คือทุกอย่างในชีวิตของเราที่ผ่านมานะช่วงก่อนที่เราจะปฏิบัติธรรมอะ ในชีวิตมันสอนเราหมดเลยเรื่องของการแบบขึ้นสู่ที่สูงการประสบความสำเร็จแล้วก็การไม่ประสบความสำเร็จคือทุกอย่างในชีวิตอะมันสอนเรามาหมดแล้วรวมถึงการเจ็บป่วยการไม่สบายอะไรเงี้ยคือทุกข์จากการเจ็บป่วยอะไรเงี้ยคือทุกข์จากการเจ็บป่วยทุกข์จากการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักคือพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะทุกข์จากการที่แบบว่า สูญเสียหน้าที่การงานคือทุกอย่างอะ ในวัยชีวิตเราอะมันผ่านความทุกข์แบบนั้นมาจน มันถึงในช่วงวัยที่เรา เราคิดว่านะเราคิดว่าเราประสบความสำเร็จแล้วในทางโลกเนี่ยทั้งหน้าที่การงานทั้งเงินอะไรเงี้ยคือเรามีพร้อมตอนนั้นนะคะแล้วเราก็เริ่ม พอเราเริ่มมั่นคงใช่ไหมคะพอเราเริ่มมั่นคงทั้งหน้าที่การงานทั้งการเงินอย่างเงี้ย ตอนนั้นอะไอ้ทุกข์อะมันไม่มีละคำว่าทุกข์ไม่มีเพราะว่าเราเรียนรู้จากทุกข์แล้วไงคะเราเรียนรู้จากการสูญเสียครอบครัวการพลัดพรากจากคนที่เป็นที่รักอะไรอย่างเงี้ยคือสูญเสียพ่อแม่อะไรพวกอย่างเงี้ยมันผ่านการเรียนรู้แบบนั้นมาในช่วงอายุของเรา จนวันหนึ่งอ่ะเราก็ได้พบหนังสือธรรมะของหลวงพ่อจรัญท่านก็เขียนเรื่องของกรรมใช่ไหมคะว่าอ๋อที่ผ่านมาเนี่ยคือเหตุการณ์อ่ะเราอ่านแล้วเราก็เข้าใจว่าอ๋อ ไอ้ที่ผ่านมาทั้งหมดในชีวิตของเราอ่ะมันก็คงจะเป็นสิ่งที่มันเป็นกรรมที่เราเคยได้ทำมาในอดีตชาตินั่นแหละแล้วทีนี้ตอนที่อ่านหนังสืออ่ะก็ยอมรับว่าเราอยากรู้ว่ากรรมใดที่มันส่งผลให้เราถึงเราต้องเป็นแบบนี้แบบนี้เพราะว่าหลวงพ่อจรัญท่านเขียนไว้ใช่ไหมคะว่า กรรมที่ท่านได้พบเจอในภพชาติปัจจุบันน่ะที่ท่านต้องประสบอุบัติเหตุ รถคว่ำหนังศีรษะท่านถลอกออกมาทั้งหมดเงี้ยแล้วท่านก็เห็นในนิมิตว่าท่านน่ะไปถลกหนังถ้าจำไม่ได้ว่าท่านถลกหนังสัตว์อะไรสักอย่างอ่ะแล้วท่านก็เลยได้รับอุบัติเหตุหนังหัวท่านก็ถลกขึ้นมาหมดเลยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็ผลของกรรมต่างๆที่ท่านได้รับอ่ะเราก็อู้มัน เราต้องไปปฏิบัตินะถ้าเราแล้วตอนนั้นคือเราอยากรู้แหละแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ตั้ง แล้วเราก็ได้หนังสืออีกเล่มหนึ่งมาซึ่งเป็นหนังสือของหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็พูดเรื่องมโนมยิทธินี่แหละเรื่องของ อิทธิฤทธิ์เรื่องของที่ท่านอ่านนะเราก็อ่านเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็เกิดความสงสัยว่าอ้าวทำไมครูบาอาจารย์น่ะท่านพูดไม่เหมือนกันแล้วเราก็เลยสงสัยว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร เราก็เลยอยากรู้จริงๆว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรพัดก็เลยตอนแรกพัดก็ตั้งใจว่าพัดจะไปบวชที่วัดอัมพวันที่สิงห์บุรีอยากไปกราบอยากไปปฏิบัติกับหลวงพ่อจรัญตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะ แล้วมันก็เกิด เขาเรียกว่าอุทกภัยเนาะน้ำท่วมมันทำให้เราไม่สามารถเดินทางได้อย่างเงี้ย จนสุดท้ายอ่ะพัดก็เลย แล้วมันก็บังเอิญคือทุกอย่างในชีวิตมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ ที่วัดหน้าหมู่บ้านห่างจากหมู่บ้านที่พัดอยู่เนี่ยค่ะ5 กิโล 5 กิโลก็ ขึ้นคัทเอาท์ใหญ่มากเลย คือรับผู้ปฏิบัติธรรม คือบวชชีพราหมณ์วัน น่าจะเป็นมาฆบูชามั้ง ถ้าพัดจำไม่ผิดอะ3วันอะไรเงี้ย ก็เป็นช่วงเวลาแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์ ก็ลางาน1วันก็คือวันศุกร์ใช่ไหม ก็เลย งั้นก็ที่นี่แหละอะไรเงี้ย ก็ตัดสินใจไป เพราะว่า1ใกล้บ้าน 2คือโอกาสที่เราจะไปที่วัดอัมพวันอะมันไม่มีละ เราก็เลือกปฏิบัติที่นี่เลยละกัน เราก็เลย เข้าไปก็ลงก็สมัครอะค่ะ แล้วก็ไปปฏิบัติ วันที่ไปปฏิบัติอะค่ะ ก็ไปพบ วิปัสสนาจารย์พัดนี่ค่ะ ก็คือคุณแม่พรทิพย์โรจการ ซึ่งเป็นวิปัสสนาจารย์พัดคนเดียว <laughs> ที่พัดปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ แล้วพัดก็ไม่ได้แสวงหาครูบาอาจารย์อื่น แล้วก็พอไปที่วัดใช่ไหมคะ เนื่องจากหลวงพ่อที่วัดอะท่านเป็นพระสาย พัดเป็นท่านก็เป็นพระกรรมฐานสายวัดป่า หลวงพ่อท่านก็น่าจะมีมโนมยิทธิอะ คือท่านเหมือนกับ ทายใจอ่านใจคนออกอะไรประมาณนี้ อ่านความคิดคนออกอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งอันนั้นนะคือพัดไม่รู้เขาว่ากันว่าอะไรเงี้ย แล้วก็พอเราไปปฏิบัติที่นั่นน่ะ คุณแม่พรทิพย์ก็คือเริ่มต้นก็คือเริ่มแบบ ขึ้นขันกรรมฐานเนาะ รับศีล8ขึ้นขันกรรมฐาน แล้วคุณแม่พรทิพย์ท่านก็ บอกวิธีการปฏิบัติ ซึ่ง ท่านสอนสติปัฏฐาน4ก็คือโดยใช้คำบริกรรม พองหนอยุบหนอ พัดก็เลยได้เริ่มต้นในการปฏิบัติแบบเป็นวิปัสสนากรรมฐานแบบใช้คำบริกรรมว่าพองหนอยุบหนอ ซึ่ง วันที่ไปอ่ะมันมีความสงสัยอยู่แล้วล่ะว่า ทำไมต้องบริกรรมทำไมต้องใช้พองทำไมต้องดูทำไมเราต้องใช้คำว่าหายใจเข้าแล้วทำไมต้องใช้ท้องพอง หายใจออกทำไมต้องท้องยุบอะไรประมาณนี้เราก็มีความสงสัยเหมือนกันเพราะว่า เราก็เคยได้ยินแต่ครูบาอาจารย์สอนว่าพุทโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอ้าวแล้วทำไมอันนี้คือให้เป็นพองยุบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปปุ๊บเราก็ตั้งใจในการปฏิบัติคือท่านก็ให้เริ่มปฏิบัติตั้งแต่ 8:30 8:30ก็คือเริ่มจากการเดินจงกรม30นาทีนั่งสมาธิ30นาทีซึ่งโหดนะ <laughs> เพราะว่ายุคนี้นะยุคนี้เท่าที่พัดรู้ที่พี่ๆเขาไปปฏิบัติมาผู้ที่เริ่มต้นปฏิบัติหลักแรกๆหลักๆเลยอ่ะวิปัสสนาจารย์ท่านจะให้เริ่ม15นาทีเดินจงกรม15นาทีนั่ง15นาทีแต่ของพัดอะณยุคนั้นอะคุณแม่พรทิพย์ท่านให้เริ่มที่เดินจงกรม30นาทีนั่ง30นาทีก็คือ วันแรกที่ไปค่ะวันแรกที่ไปก็ ช่วงครึ่งเช้าครึ่งเช้าน่าจะได้ประมาณ3บัลลังก์อ่ะครึ่งเช้าน่าจะ3บัลลังก์ก็คือประมาณ3ชั่วโมงที่ปฏิบัติอะค่ะแล้วก็เบรกทานข้าวแล้วก็ช่วงบ่ายก็เบรกตั้งแต่บ่ายโมงถึง4โมงเย็นแล้วก็ให้กำหนดอิริยาบถต่ออย่างเงี้ย ตอนที่ ปฏิบัติที่วัดที่ปฏิบัติครั้งแรกก็คือวัดสิริเสาธงอยู่ที่ บางบ่อสมุทรปราการซึ่งเป็นวัดใกล้บ้านนะคะก็ไปคือตอนแรกอะคือวัดเนี้ยอันนี้คือพัชจะบอกเลยนะว่าคือวัดเนี้ยเป็นวัดที่สิ่งปลูกสร้างแบบใหญ่โต <laughs> สิ่งปลูกสร้างวัดอะไรทุกอย่างดูเป็นพุทธพาณิชย์อ่ะอย่างนี้นะตอนนั้นที่เราไปปฏิบัติอะเราจะไม่เคยได้เข้าเราจะเข้าไปวัดนี้เฉพาะเวียนเทียนอะไรประมาณนี้คือเราไม่ได้แบบเข้าไปทำอะไรมากไปถวายสังฆทานไปเวียนเทียนอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าวัดลักษณะอย่างนี้จะเป็นวัดที่สอนปฏิบัติอย่างเงี้ยคือตอนแรกเราก็เลยไม่ได้คิดว่าจะได้ไปปฏิบัติที่วัดใกล้บ้านเราก็เลยมองหาวัดที่อยู่ไกลๆบ้านก็คืออย่างวัดอัมพวันของหลวงพ่อจรัญเนี่ย